วันนี้นะครับก็จะมารีวิวในส่วนของเจ้าตัวเกม X World นะครับก็ผมได้ทำการซื้อตัว Sprite มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีการเติมนะครับ การเติมนะฮะกดเติมนะครับตัวนี้จะเป็น ธุรกรรมที่รวดเร็วอะไรของมันนะครับก็จะเป็นการซื้อนะแล้วก็ใส่จำนวนซื้ออย่างน้อย4บาทนะครับแต่ว่าเราจะเลือกร้านไม่ได้นะครับ แนะนำว่าให้ซื้อที่ C2C ตรงนี้จะถูกกว่านะครับก็สามารถเลือกแพลตฟอร์มได้ว่าเราจะเลือกซื้อเหรียญจากร้านของทางไหนนะครับ ก็ทางแอปเนี่ยมันจะเลือกมาให้เฉพาะพวกพร้อมเพย์กับ TrueMoney Line Pay นะครับอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ ให้เราเลือกร้านที่ถูกที่สุดนะให้เลือกแพลตฟอร์มทั้งหมดนะครับเพื่อจะดูว่าร้านไหนถูกสุด ครับ ก็ในนี้มันมีให้ ซื้อได้แค่ผ่านพร้อมเพย์กับ TrueMoney นะครับเพราะมันจะเป็นช่องทางอัตโนมัติเท่านั้นนะฮะ เราก็เลือกร้าน 36.4 นะครับแล้วเราก็ดูว่าขั้นต่ำเนี่ยเท่าไหร่ขั้นต่ำคือ 0.1 ดอลลาร์นะครับสูงสุด 135 ดอลลาร์นะครับ สมมุติเราซื้อ 1 ดอลลาร์นะครับกดซื้อไปนะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้นะฮะให้เรากดคำว่าจ่ายด่วนนะครับเราจะได้ QR code มานะครับ เรา QR code ไปสแกนนะครับแต่ว่าผมเติมไปแล้วนะครับ ก็จะมีประวัติการเติมด้วยนะครับ ก็ผมเติมไป655กับ100บาทนะครับรวมเป็น755แล้วกันนะครับ ก็สำหรับการ ซื้อเหรียญตัวนี้เสร็จแล้วนะฮะเราจะได้เหรียญ USDT มานะครับให้เรากดไปที่เหรียญ X World นะครับ กดการซื้อขายนะครับให้เรากดซื้อทั้งหมดนะครับก็ สมมุติว่าอยากได้250เหรียญนะครับเอ้ย ใส่เกิน250ก็จะเท่ากับ 19.7 ดอลลาร์นะครับ ก็เราสามารถ เลือกราคาได้นะครับ อันนี้จะเป็นราคาตลาดนี้ราคาจำกัด ไม่แน่ใจว่าตั้งยังไงตอนนี้ น่าจะเป็น ตั้งรับราคานะครับเราก็ดูว่าเราจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้ราคาตอนนี้มัน 0.77 นะครับ สมมุติอยากได้ราคา 0.06 นะฮะ ก็ตั้งไปนะครับแต่ถ้าไม่มีคนมาขายหรือว่ามันไม่ถึงนะครับก็มันจะไม่ได้นะครับ ก็ให้เราตั้งตามราคาตลาดก็ได้นะครับก็มันจะเป็นราคาตรงด้านล่างนี้นะฮะ กดซื้อไปเลยก็ได้นะครับไม่ต้องไปคิดมากนะฮะ แล้วก็เอาราคาปัจจุบันตอนนั้นเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะ แล้วก็พอเราได้ปุ๊บนะฮะให้ไปที่สไปซ์ของฉันนะครับกดบวกตรงนี้นะฮะเรากดซื้อตัวมาเลยนะครับ250เหรียญ ผมกดซื้อมาแล้วนะฮะได้ตัวนี้นะครับตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจว่ามันได้เลเวลจากการเล่นเกมทำภารกิจอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ทักษะที่ผมมีจะเป็นบิวโบนัส100นะครับ แล้วก็มี buff อันนี้คือไม่แน่ใจว่าทำงานยังไงนะครับ สำเร็จต่อเนื่องสูงสุด10ชั้นแต่ฉันได้รายได้ 1% อันนั้นจะเป็นโบนัสคือทำภารกิจครบ10อันก็จะได้ 10% นะฮะน่าจะเป็น buff ก็จะหายไปชั้นต่างๆจะถูกสะสมอีกครั้งน่าจะเป็น skill ของตัวนะครับส่วน Energy นะครับไม่รู้ว่า มันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองเล่นไปก่อนส่วนการให้เช่านะฮะจะมีราคาค่าเช่านะครับเราก็ตั้งได้ แล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ได้นะครับแล้วก็เลือกจำนวนวันนะฮะแต่ว่าผมยังไม่ให้เช่านะครับผมก็ใช้เองนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ส่วนการขุดบิวตัวนี้นะฮะขวาตรงนี้คือ ขุดไปนี่รู้สึกเหมือนมันยังได้เท่าเดิมน่าจะเป็นเพราะว่าเลเวลผมไม่ได้เพิ่มนะครับถ้าเพิ่มไม่รู้จะได้เยอะขึ้นหรือเปล่านะก็ไปดูประวัติการขุดบิวนะครับคือได้ทีละ1ทีละ1 1.09นะครับ อ่ะก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ส่วนในตัวปันผลเนี่ยมันจะได้เยอะขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวต่อส่วนของพรุ่งนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมโหลดเกมมาเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ไล่ทำภารกิจนะเดี๋ยวค่อยมารีวิวตอนกดรับ ตอนได้เหรียญอะไรพวกนี้มานะครับก็ เดี๋ยวผมจะโหลดไว้สัก2เกมแล้วก็ไปไล่ทำภารกิจนะครับก็ส่วนคลิปนี้ก็ จะมีแค่นี้ก่อนนะครับจะมาสอนเติมเงินไว้ก่อนแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวจะทำการถอนเงินแล้วก็ มารีวิวในส่วนของการเวลอัพของตัวละครด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ